ท่านทุกกำลังใจนะครับผมที่เป็ดกับ เปิดท้าย หัวรายการนะครับในค่ำคืนนี้นะครับผม เดี๋ยวไข่นุ้ย ยังนั่นอยู่เลยอ่ะโอ้ยจามทีเดียวจิ้วเลยเมื่อกี้ ต้องใส่ อากาศไม่ไหวเลยเป็นนี้ อากาศ เปลี่ยนในไข่นุ้ยจะเป็นทันทีเลย หลงหักเมียเขา คนได้ยิน สวัสดีครับสาวสุรินทร์บ้านนาปอกเกียง เออหายหน้าหายตาเลยเนาะน้องอาน้อง น้องสาวสุรินทร์หายหน้าหายตากันเลยอ่ะ เป็นไงมั่งสบายดีเปล่าครับ สวัสดีปีใหม่เด้อน้องสาวสุรินทร์เด้อเดี๋ยวขนมให้หนึ่งห่อเดี๋ยว ไข่นุ้ยจะไปเที่ยวหากินอินทผลัมมั่งนะครับเออเนาะ ใช่ไหมอ่ะอย่า อ่าอย่ากินหมดเด้อเก็บไว้ให้มั่งเด้อ มาฟังเพลงนี้ครับเพลงแรกกับไข่นุ้ยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับผม เพราะไม่เพราะก็ทนฟังเอาก่อนนะ อ่าคุณสาวสุรินทร์ ขนมหนึ่งห่อนะครับสาวสุรินทร์ จำต้องกลืนกินกอดความเหงาปัดยามคืนนอน ติดไว้ในใจ ยามปิดกับหัวอยากเข้าไปปองได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงย่านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด พวกเจ้าเปลี่ยนใจ ออกอาการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสี่ขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า <laughs> ช่วยกันเหตุสร้าง เจ้าเป็นแม่ห่างอายกะสิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม้เจ้าเคยมีผัว สวัสดีนะครับคุณภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณน้องสาวสุรินทร์นะครับ หลงหาไม่เขา กันว่าก็ยานคนได้ยิน จำต้องคืนกินกอดความเหงา มัดยามคืนนอน คิดไว้ในใจ อย่าผิดกับอัวอย่าเข้าไปปองได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก ก็กล้าเสียงย่านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ว่าเจ้าเปลี่ยนใจ ออกอาการดาให้เห็นคน อยู่นอกสายตาที่ขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้าเหตุสาเจ้าเป็นแม่ห้างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว เรื่องอดีตอ้ายบ่เคยเว้า ยินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว จบนะครับหนึ่งผลงานเพลงนะครับเพลงแรกสวัสดีครับคุณตุ้มจ๋าสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับบ้านไข่นุ้ยเด้อขอบคุณนะครับ มาฟังเพลงด้วยกันนะครับคุณตุ้มจ๋ามาฟังเพลงด้วยกันก่อนนะ <coughs> เพลงพี่อนุสรณ์นะเพลงเนี้ยเออพี่อนุสรณ์ก็ชอบเพลงเนี้ยนะ สวัสดีค่ะคุณตุ้ม ตุ้มจ๋างานจากน้องสาวสุรินทร์นะครับผม หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักปักใจ กลับไม่ได้แน่นอน พี่หลงทางรักลาบยากนาเที่ยวมังงอน หัวใจของพี่นี้จร ลงแรมร้อนหนทางรักเธอ หลงทางยังกลับบ้านได้ ตึกตึกแค่ไหน ยังกลับได้ เสมอ หลงรักจำใจจะกลับได้ไหม นะเจอ หลงสนิทคิดเสนอหลงรักเธอเสียทุกนาที กรรมของเราที่หลงทางรัก เวรยิ่งนัก หลงรักเขานี้ บุญไม่พอแล้วหนอคนดี จึงไม่มี ทางจับใจได้เลย หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักปักใจ กลับไม่ได้น้องเอ๋ย จะหลงอย่างนี้สักกี่ปีไม่รู้เลย ที่หลงรักซ้ำเชยหลงจังเลยหนทางรักเธอ คุณสุภาขนมหนึ่งห่อนะครับคุณสุภาขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับบ้านไข่นุ้ยเด้อ เอาขนมไปให้นะครับคุณสุภานะครับผม มาทุกวันได้ทุกวันนะคุณสุภานะครับผม ขอบคุณนะครับ หนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์ก็มีความหมายสำหรับไข่นุ้ยนะครับ กรรมของเราที่หลงทางรัก เวรยิ่งนัก หลงรักเขามี บุญไม่พอแล้วน้อคนดี จึงไม่มี ทางกลับใจได้เลย หลงทางยังกลับบ้าน ได้ หลงรักปักใจ กลับไม่ได้น้องเอ๋ย จะหลงอย่างนี้สักกี่ปีไม่รู้เลย พี่หลงสามเจยหลงจังเลยหนทางรักเธอ เอาอีกหนึ่งห่อนะครับอ่าคุณตุ้มอ่าคุณสุภานะครับผม คุณสุภาก็เอาขนมให้อีกหนึ่งห่อนะครับ เอาไปเรื่อยๆนะคุณสุภานะครับเดี๋ยวก็เต็มนะครับเออเดี๋ยวก็ได้เป็นนายพัน วันนี้บวกให้สองห่อนะครับ อืมบวกให้สองห่อนะครับเอาอีก น้องสาวสุรินทร์ไปหรือยังน้องสาวสุรินทร์นะครับลงมาเอาขนมเลยเด้อ เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่จะบากลางไพ ลงแสงสีวิไล อยู่ในเมืองบางกอกหรือลืมวัวควายเคยใจหน้าบ้านนอกไอ้ตุยนั้นไม่เคยหลง ไม่ลืมจอกลืมแน่ เป็นดาวสกาวไปอยู่บนฟ้าได้นุ่งห่มผ้าแพรเจ้าลืมหรือไรสมัยเคยได้อยู่กับแม่ตักเตือนเจ้าแต่อย่าไปลงแอเมืองกรุง พี่ชายชาวุธขอบคุณนะครับพี่ชายวุฒิขอบคุณเด้อขอบคุณพี่ชายนะครับยินดีต้อนรับบ้านไข่นุ้ยนะครับผม พี่ยังบูชาบ้านป่าเสมอ ใจนั้นยังรักเธอผู้ต้องป่าทุ่ง คืนจันทร์วันเป็นและเห็นดาวเดือนดาวรุ่ง อย่างส่วนแม่ก็กุ้ง นั่งต้องตุ้งชมจันทร์ คิดถึงเจ้าอยู่ทุกวันจากกันเกือบอาทิตย์ไม่เคยร้างเลือนเดือนทั้งเดือนยังเฝ้าคิดเฝ้าคอยเพิ่งปีดทั้งปีไม่ มา คุณพี่สาวุธขอบคุณนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ อย่ามัวงมงายเจ้าจงแน่งนายเถิดน้องอย่าให้มันมีทองเดี๋ยวจะน้ำนองหน้า หากเขารักจริงมีเข้าพิธี วิวา พี่จะไม่กระทาการด่าพี่อวยพร รักหญิงไม่หลอกไม่หลอนสุขซ่อนให้เป็นสองกลับคืนบ้านนาแม้นว่าจะมีทองพี่อภัยให้น้องรับรองเป็นสามี คุณพ่อสวัสดีนะครับสวัสดีคุณพ่อสุดดาวนะครับยินดีต้อนรับคุณไข่นุ้ยนะครับผม อย่ามัวงมงายเจ้าจงแน่งนายเถิดน้องอย่าให้มันมีทองเดี๋ยวจะน้ำนองหน้า หากเขารักจริงมีเก้าพิธีวิวา พี่จะไม่กระทาการด่าพี่อวยพรไม่จริง รักหญิงไม่หลอกไม่หลอนสุขซ่อนให้เป็นสองกลับคืนบ้านนาแม้นว่าจะมีตองพี่อภัยให้น้องรับรองเป็นสามี ขอบคุณครับขอบคุณไมเฟนนะครับหัวเราะหน้าเขียวหน้าแดงมาเลย <laughs> หัวเราะอย่างเดียวเลยอ่ะ ขอบคุณคุณสุภานะครับขอบคุณคุณสุภาด้วยนะครับ ขอบคุณสิบล้านดวงตานะครับผม มาบ้านลูกชายเงียบๆเด้อคุณพ่อเด้อ คุณพี่สาวุธเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมเปล่าครับอ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อปีใหม่นี้เด้อคุณพ่อเช่นเดียวกันนะครับ เสื้อลายใช้ลายจริงนะชมยง จมูกน้องนางก็โด่งคิ้วโค้งเหมือนวงลูกเดียวสาวใดว่าสวยสวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสี้ยวใจเสื้อดอกลายสีเขียวสวยนักเชียวติดตึงตึงใจ ผมดอกเต่งตึงเต่งตึงถึงใจจริงๆปลอมแปลงแต่งเติมทุกสิ่งหรือว่าของจริงสามวัย เสื้อลายตัวนี้ซื้อที่ใครใครน้อซื้อให้ขอจับดูหน่อยได้ไหมนี่มีหรือไม่เสื้อลายคนดี ขอจับแต่เสื้อจะไม่ไอถูกเนื้อน้องสวยจริงเนื้อทองเสื้อลายของน้องตัวนี้ ราคาเท่าไรซื้อมาจากไหนคนดีแต่งตัวสวยๆอย่างนี้คนดีมีแฟนหรือยัง ถ้าหากสามวัยไม่เป็นของใครยังโสดวันนี้พี่ต้องขอโทษโปรดคิดเห็นใจเถิดนะ อยากเกืองอยากแค้นขอเป็นแฟนได้ไหมรอยช่าง หากเจ้าไม่มีที่หวังก็จองน้องนางนาทีนี้เลย แล้วขนมออกมาให้คุณสุภาอีกหนึ่งห่อนะครับผม ขอจับแต่เสื้อจะไม่ไอถูกเนื้อน้องสวยจริงเนื้อทองเสื้อลายของน้องตัวนี้ ราคาเท่าไรซื้อมาจากไหนคนดีแต่งตัวสวยๆอย่างนี้คนดีมีแฟนหรือยัง ถ้าหากสามวัยไม่เป็นของใครยังโสดวันนี้พี่ต้องขอโทษโปรดคิดเห็นใจเถิดนะ อย่าเคืองอย่าแค้นขอเป็นแฟนได้ไหมรอยจัง หากเจ้าไม่มีที่หวังขอจองน้องนางนาทีนี้เลย จัดไข่ลูกนี้อีกหนึ่งหนึ่งห่อนะครับอ่าคุณ คุณสุภานะครับอ่าเอาไปสามห่อก่อนนะครับวันนี้ สามห่อก่อนเด้อ คุณสราวุธขอบคุณครับ พี่มะนาวจุ๊บว่างั้นขอบคุณนะครับขอบคุณพี่มะนาวนะครับ ขอเพลงรองเท้าหน้าห้องโอเคครับเดี๋ยวจัดให้เด้อ หลังจากเพลงนี้นะครับ คุณ ตุ้มจ๋า พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งตำตาปุบปิบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังงามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มาเป้าเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิ่งยังสวย ขอบคุณพี่มนานะครับขอบคุณคุณพ่อสะเดานะครับคุณพ่อขอบคุณนะครับขอให้คุณพ่ออายุมั่นขวัญยืนนะครับคุณพ่อครับ คุณสุภาขอบคุณนะครับ คุณสราวุธขอบคุณครับ เหลือเหลือคุณพี่นิโคกับน้องมักกี้ยังไม่มาคุณสราวุธ ก็ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งตำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังงามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิ่งยังสวย คุณกำนันสวัสดีคุณกำนันนะครับผม น้องจ๋าสวัสดีนะครับ เพลงต่อไปนะครับเพลงต่อไปนะครับรองเท้าหน้าห้องนะของคุณตุ้มจ๋านะครับผม รองเท้าหน้าห้องนะครับ ขอมาได้นะครับคุณสุภาขอเพลงมาได้เด้อ รอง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  รองเท้าหน้าห้องไว้งั้น ขอบคุณนะครับคุณกำนันขนมหนึ่งห่อนะครับคุณกำนัน นายว่าจะคอย เพลงต่อไปใช่ไหมโอเคนะครับหลังจากเพลงนี้นะครับ ขอเพลงหน่อยโอเคแล้วขอมาเลยนะครับ เป็นไข้ไอเอาหายไวๆเด้อหายไวๆนะครับผม คุณพี่มะนาวหายไวๆเด้อ ขอมาเลยนะครับจะจากขอเพลงมานะครับผม สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีนะครับผม สวัสดีคุณแม่สมปองด้วยนะครับ เอาเพลงต่อไปนะครับเพลงต่อไปนะครับผมไหนว่าจะคอยนะครับผมของคุณสุภานะครับผม ไหนว่าจะคอยเสร็จแล้วตามด้วยเอาใจฉันคืนนะครับผม เอา เอาใจไปทิ้งไว้ตรงไหนอะคุณพี่มะนาว เอออยู่ดีก็มาขอใจคืนเนาะงงมากเลยเนี่ยกับพี่มะนาวเนี่ยโอ้ <laughs> คุณพี่สาวสวัสดีครับสวัสดีพี่สาววิภาด้วยนะครับยินดีกับบ้านไข่นุ้ยนะครับ ขอบคุณนะครับ เพลงต่อไปนะเอาใจฉันคืนนะผม เอาใจ ฉัน คืน เอาทำไมไม่ขึ้นนะ ไหนอะ กินสุกี้โอเคครับกินให้อิ่มเด้อ กินเผื่อด้วยกินเผื่อด้วย กินเผื่อด้วยนะครับ กินแล้วพี่ชายกินแล้วนะครับผม
잘 지 내지? 그래도
พี่ชายกินเรียบร้อยแล้ว ทำเองอร่อยเอง <laughs> จริงเลย ถ้า โอ้ย เอาไม่เอาไม่ <clears throat> อย่า ให้มันยืดยาว เมื่อเธอมีใครซ่อนไว้ในใจเป็น เงา ก็พอกันที่สองเรา ไม่คิดเลิกเผาหัวใจกันที ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรแยกทาง เมื่อความรักสองเราจางก็จงเลือกทางที่เธอว่าดี จะไม่ขัดขวางตัดทางปล่อยไปจากนี้ น้ำพริกที่กินหลายปี จะรสดีเท่าซอสเป็นควาย แฟนไม่ต้องไปแอบควงแขนของเรา เรื่องอื่นขึ้น ลืมเรื่องสองเรา จบนะครับผมคุณพี่มะนาว เออคุณพี่มะนาวเอาใจไปทิ้งไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เออมาให้ไข่นุ้ยร้องให้ฟังเฉย ไม่ใช่ ไปทิ้งไปทิ้งไว้บ้านพี่ปูนาเหรอ
And that's why I'm so excited about announcing today our partnership with uh, Google DeepMind's robotics.
ฮะ ไม่ใช่เอาไปทิ้งไว้บ้านพี่ปูนาเหรอ ยกมือบ๊ายบายกันได้นะครับสวัสดีครับคุณแม่บัวขอบคุณแม่บัวเด้อยินดีวัดลูกชายนะคุณแม่คุณแม่ขนมหนึ่งอนะครับคุณแม่บัว บ๊ายบายน้องสาวมักกี้มา น้องสาวมักกี้มาไม่ทันนะครับวันนี้คุณสราวุธไม่ได้เจอคุณสราวุธ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจาก เอฟ ซี ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อ เอฟ ซี ให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจาก เอฟ ซี ทุกทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำไข่นุ้ยเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอบคุณครับแม่น้องเร อ่าสวัสดีปีใหม่นะครับแม่น้องเรขอให้แม่น้องเรสุขภาพแข็งแรงนะครับบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมหัวเราะเออมามาส่งลงไลฟ์พอดีใช่ไหมบ๊ายบายขอบคุณครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะครับอ่าคุณสุภาวันนี้เอาไปสามห่อก่อนเด้อขอบคุณนะครับคุณแม่บัวขอบคุณนะขอบคุณน้องจ๊ะจ๋านะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพี่มะนาวขอบคุณกำนันด้วยนะครับขอบคุณน้องขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณคุณพ่อสะดาวด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณสราวุธนะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณขอบคุณพี่วุฒิด้วยนะครับขอบคุณครับ